สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ น้องๆ ทุกคนที่อเมริกานะครับ ก็สำหรับ Bodyslam B สิบสี่ นะครับ จะเดินทางไปพบกับทุกคนแน่นอนนะครับ ที่ แอล เอ กับนิวยอร์กนะครับสองเมือง แล้วก็กำหนดวันเรียบร้อยแล้วก็คือ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะครับ เราจะเจอกันที่ แอล เอ ก่อนนะครับ แล้วก็วันที่ สามสิบ เมษายนที่นิวยอร์กนะครับ ยังไงเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ คนไทยที่อยู่ที่นู่นนะครับ ก็ สี่ ปีพวกเรา Bodyslam จะเดินทางไปสักครั้งหนึ่ง แล้วก็ครั้งนี้จะเป็นครั้งที่พิเศษกว่าทุกครั้ง เพราะว่าเราจะเฉลิมฉลองฉลองอายุครบ สิบสี่ ขวบของวงดนตรี Bodyslam ด้วยนะครับ ที่ทั้ง แอล เอ แล้วก็นิวยอร์กนะครับ ก็เราจะขนเพลงซึ่งทุกๆคนน่าจะอยากได้ยินทั้ง หก อัลบั้มแล้วก็ สิบสี่ ปีของ Bodyslam ให้ทุกคนได้ยินในวันนั้นนะครับ ติดตามรายละเอียดการจองบัตรได้ที่ bodyslam band dot com แล้วเจอกันครับคนไทยทุกคนครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโฟกัสค่ะ วันนี้รายการโฟกัสมาในเรื่องของความบันเทิงมั่งนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ความบันเทิงที่ธรรมดาแต่เป็นความยิ่งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในสองเมืองนะคะ นั่นก็คือที่นิวยอร์กและในนครลอสแอนเจลิส วันนี้เป็นใครไม่ได้ที่จะเป็นคนที่ควรจะมานั่งคุยในวันนี้นะคะ นอกจากผู้ที่จัดในเรื่องของคอนเสิร์ตของ Body Slam ในครั้งนี้นะคะ นั่นก็คือคุณกฤตานนท์ชุมขุนนะคะ ท่านเป็น President ของ Arch Angel Entertainment ค่ะ สวัสดีค่ะคุณกฤตค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ เมื่อสักครู่นี้ขึ้นต้นรายการโฟกัสท่านผู้ชมอ่ะเอ๊ะเข้ามาผิดรายการหรือเปล่า
ฮะ ตื่นเต้นเลยใช่ปะ <laughs>
นะคะ ไม่ผิดนะคะ วันนี้ความยิ่งใหญ่จริงๆนะคะ ซึ่งหลายต่อหลายคนอาจจะตื่นเต้นนะคะ ในเรื่องของสิ่งดีๆ
ฮะ
แล้วก็ความยิ่งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในครั้งนี้ ไม่ใช่ ไม่ใช่คอนเสิร์ตเล็กๆนะคะ
ไม่เล็กเลยฮะ
ไม่เล็กนะคะ แล้วก็ความผลงาน พูดถึงผลงานของ Arch Angel ท่านผู้ชมอาจจะไม่ทราบ หรือว่าอาจจะไม่คุ้นหูของเอ่อผู้จัดอันนี้นะคะ แต่ว่าถ้าพูดถึงว่าศิลปินที่มาเล่นที่นี่แล้วนะคะ คุ้นหูทั้งนั้นนะคะ เพราะบางครั้งพอเราพูดถึงว่าศิลปินหรือว่าวงดนตรีที่มาเล่น เราไป concentrate ถึงในเรื่องของศิลปินมากกว่า เอ๊ะ ใครเป็นคนจัดนะคะ
ใช่ฮะ
ค่ะ คราวนี้ชื่อของคนจัดนะคะ ของกลุ่มนี้ก็คือ Arch Angel มากี่ปีแล้วคะคุณกฤษ
จริงๆเราเริ่มต้นกันปีสองพันสิบ
สองพันสิบนะคะก็ขึ้นปีที่หก
สองพันสิบฮะ ปีที่ หก ของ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 ระบบ business ไอ้ธุรกิจบันเทิงอะไรพวกนี้ฮะ
ค่ะ ถ้า
ก็ก็ไม่นานนะ
ค่ะ
ก็ไม่นานนะ ก็มันก็เหมือนคลื่นลูกใหม่
ถ้าเราพูดถึง ผลงานคุณกฤษมีอะไรบ้างที่คุณกฤษเคยจัดมา
New Gen อืม เริ่มแรกเลยเราทำ Modern Dog ปี
ค่ะ
สองพันเจ็ด สองพันแปด นะจำไม่ได้ละนานละ Modern Dog แล้วก็ถัดจาก Modern Dog ก็มาเป็นพี่โน้ตอุดม
โน้ตอุดมค่ะ
อ่าฮะ จากนั้นก็เป็นพี่ Blackhead อ่ะ Blackhead ตามด้วย
ค่ะ
Nuvo
ค่ะ
Dindorphin แล้วก็ Hugo
ฮิวโก้ อ๋อ
Potato แล้วก็
ค่ะ
Bodyslam ปี สองพันสิบสอง
Bodyslam เคยมาครั้งหนึ่งเมื่อปี สองพันสิบสองค่ะ
อ่า นะฮะ แล้วก็ล่าสุดที่ผ่านมาก็คือพี่บอยพี่นพ
อืม ค่ะ และนูโวด้วย
นูโวใช่นูโวตอนปี
ค่ะ
สองพันสิบ กว่าอะไรนี่แหละ
ค่ะ ถ้าพูดถึงศิลปินที่เอ่ยชื่อมานะคะ ไม่ ไม่เป็นไปได้ที่
Groove Rider Calorie Blah Blah อ่าใช่ประมาณนั้น
ว่าจะไม่รู้จักค่ะ ดังๆทั้งนั้นเลย
ก็ตามกระแสเขาอะ
ฉะนั้นเนี่ยฝีไม้ลายมือในการจัดคอนเสิร์ตไม่ใช่ย่อยแล้วนะคะ มีประสบการณ์มากด้วยนะคะ คอนเสิร์ตของ Bodyslam ในครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งท่านผู้ชมค่ะ ที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้านี้วันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด นี้นะคะ ที่ในนครลอสแอนเจลิสนี้ก็เป็นผลงานเดียวกันจากผู้จัดที่สร้างฝีไม้ลายมือในที่ผ่านมาแล้วนะคะ ก็คือของ Arch Angel Entertainment ในครั้งนี้วันที่ยี่สิบเจ็ด
ฮะ
เมษายนไปที่นิวยอร์กมาหรือยังคะ หรือว่าจะไปเมื่อไหร่
นิวยอร์กเล่นวันที่ สามสิบ เมษายน
สามสิบเมษายน
เป็น Second Show
ค่ะ วันที่
แอล เอจะเป็น First Show อ่าจะเป็นโชว์แรก
คือวันที่ ยี่สิบเจ็ดเมษายนนะคะ
ยี่สิบเจ็ดเมษายนฮะ ที่
ตอนนี้ เอ่อคอนเสิร์ตที่เกิดขึ้นได้อย่างไร
ครับ จริงๆแล้วอ่ะเออคอนเสิร์ตนี้เกิดขึ้นเพราะมันเป็นเหมือน สี่ ปีครั้ง เหมือนฟุตบอลโลก เหมือนที่ตูนเขาเคยโพสต์ใน ไอ จี ของเขาว่า เออ เฮ้ย เราทำ เราเล่นโชว์มาก็เหมือนเราเตะฟุตบอล
ค่ะ
สี่ ปีครั้งเราน่าจะลงสนามแบบว่าเรียกคนดูอีกรอบหนึ่งมันเหมือน มันเป็น norm เขาเรียกอะไรนะ
อย่าอย่า อย่าลืมกันนะ มามาจุดประกายมาเตือน
ใช่อะไรประมาณนั้นอันนั้นคือตอน
มาเตือนเตือนกันหน่อย
ใช่ เขามาเล่น เขามาเดินเล่น เขามาพักผ่อนที่นิวยอร์กประมาณปีที่แล้วเดือนกว่าก็นั่งคุยนั่งอะไรกันว่าเออพี่สี่ปีแล้วนะ เราน่าจะมีอะไร come up ให้คนต่างประเทศได้เห็นกันบ้าง อย่าลืมพวกเรา เราก็แบบ เหมือนเหมือนที่เขาพูดอยู่ประจำอะไม่มีทุกคนไม่มี Bodyslam อะไรประมาณนั้นก็เลยเกิดเป็นโปรเจกต์นี้ขึ้นมา
ค่ะ
run ตั้งแต่ แอล เอ นิวยอร์กเสร็จจากนิวยอร์กก็ไปออสเตรเลีย เอ่อไปลาว แล้วก็จบที่ลอนดอนนะครับ
อืมค่ะก็คือไปหลายประเทศด้วยกัน
ก็เป็น world ก็เป็น world tour ของ บี สิบสี่ ของเขาไป
ค่ะก็ถึงได้ใช้ชื่อว่าเป็น บี สิบสี่ นะคะ
นั่นคือครบรอบ สิบสี่ ปีของ Bodyslam
อีกครั้งหนึ่งก็จะจะเป็น บี สิบแปด ใช่ไหมคะ
<laughs> ก็แล้วแต่เขาละ
<laughs> ค่ะ วงครั้งนี้มาครบวงไหมคะ
อ่า full band ครับ แล้วเป็นครั้งแรกของของวงดนตรีเมืองไทยที่ยก production ทั้งหมด ข้ามน้ำข้ามทะเลมาเลย ก็คือขึ้นเครื่องมาหมดเลย เราไม่มีลงเรือ
อืมเครื่องดนตรีด้วย
ก็ เครื่องดนเอ่อเป็น part ของเครื่องดนตรีด้วย แล้วก็เป็น part ของ production ที่ขนมาทุกๆอย่าง นั่นคือเราเหตุที่เราเลือก
ค่ะ
The Wiltern เพราะ Capacity ด้วย Production ทีมงานอะไรมีความพร้อมสูงกว่าหลาย ๆ ที่
วิลเชอร์นี่ก็คือสถานที่นะคะท่านผู้ชมที่จะมีการจัดคอนเสิร์ตในครั้งนี้อยู่บนถนนวิลเชอร์
อือฮึ ฮะ อ่าฮะ
นะคะ
ใช่ครับวิลวิลเชอร์กับตัดกับเวสเทิร์นใกล้
ค่ะ วิลเชอร์กับเวสเทิร์น
ใกล้กับ subway นะอะไรประมาณนี้
ตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะคะก็คือวิลเทิร์นสถานที่นี้เคยมีคอนเสิร์ตจากศิลปินของอเมริกันดังๆใครไปเปิดการแสดงบ้าง
อ่าฮะ ล่าสุดก็มี Adele
ค่ะ
อ่า Guns N' Roses
เอลตันจอห์นเคย
Elton John Dream Theater อะไรพวกเนี้ย Stone Age ก็ถ้าคนดูดนตรีฝรั่งเยอะๆ
ค่ะ
ก็น่าจะ
รู้จักที่นี่
รู้จักเดอะที่ที่นี่ Rolling Stone อ่า
ฉะนั้นเนี่ย Bodyslam มาครั้งนี้นะคะ
X Japan ใช่ ถ้าเป็นเอเชียก็
ค่ะ
X Japan เพิ่งขึ้นมาปี สอง ปีที่แล้ว
ค่ะฉะนั้นศิลปินที่จัดว่าเป็น grand ก็ต้องใช้ที่เป็น grand ในการแสดงเหมือนกันนะคะให้เหมาะสมแล้วก็เข้ากับเอ่อแฟนเพลงนะคะจะได้จุใจแล้วก็ไม่ผิดหวังในเรื่องของเอ่อเต็มไหมมีบัตรยังเหลือไหมอะไรเงี้ยตอนที่นี่จัดได้เอ่อบรรจุได้กี่คนคะ
แน่นอนฮะ <chuckles> อ่าฮะ อ่า capacity ของ The Wiltern อยู่ที่ สองพันสามร้อย คนฮะ เราจะแบ่ง section ไปก็คือราคาบัตร เจ็ดสิบ เหรียญเนี่ยจะอยู่ข้างบนชั้นสองเขาเรียก mezzanine
ค่ะ
ราคา หนึ่งร้อย ก็จะไหลลงมาก็คือ Lounge Ground floor ก็จะเป็น แปดสิบ แปดสิบ เหรียญ วี ไอ พี ก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สองร้อยห้าสิบ คนแรกที่จะติดขอบเวทีเลย อะไรประมาณนี้ครับ
คือ เอ่อหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญเป็นวี
หนึ่งร้อยเก้าสิบวี
ไอ พี นะคะที่ติดศิลปิน
ไอพี Meet and Greet พร้อม T-shirt ของ Body Slam แล้วก็ Fast Lane ก็คือไม่ต้องรอไลน์
ค่ะอีกครั้งหนึ่งนะคะบัตรราคาพิเศษของ
อ่ะฮะ
วี ไอ พี นะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนี่คือ
สองร้อยห้าสิบ คนเท่านั้นฮะ
ค่ะเฉเฉพาะสองร้อยห้าสิบคนนี้ได้ก็คือ Meet and Greet คือเข้ามาพบใกล้ชิดกับศิลปินนะคะแบบเอ่อจับตัวเห็นแล้วได้ถ่ายรูปไหมคะ
ใช่ครับ <laughs> ได้ถ่ายรูปฮะถ่ายรูปถ่ายรูป
ได้ถ่ายรูปด้วยนะคะแล้วก็ได้เสื้อเชิ้ตหนึ่งตัวนะคะแล้วก็ไม่ต้องค่ะเสื้อเชิ้ตตามนี้นะคะของ
ได้เสื้อเชิ้ตอ่าเหมือนที่คุณอีทใส่เนี่ยแหละ
Bodyslam นะคะสวยงามแล้วก็ไม่ต้องรอลาย
อ่า Fast Lane ครับ
รอลายกันสองสองพันคนไม่ต้องรอนะคะ
ไม่ไม่ต้องรอครับ คือ วี ไอ พี
คือเข้ามาได้เลย
แค่ สองร้อยห้าสิบ คนเท่านั้น
จริงๆแล้วเพิ่มจากราคาบัตรปกติไม่เยอะนะคะ แค่ร้อยเหรียญ แต่ว่ารู้สึกเหมือนเอ่อได้สิทธิพิเศษเยอะ
แค่ สองร้อยห้าสิบ คน
นะสอง
คือจริงมันก็เป็นโบนัสของแฟนพันธุ์แท้จริงๆอ่ะ
ค่ะ
คุยกับทางทางทีมของบอดี้ก็บอกเขาอยากให้คนที่ซื้อบัตร วี ไอ พี ได้เจอเขาแบบจริงๆ ไม่ใช่แบบว่าซื้อมาแล้วแล้วก็ ดูเห็นนะ
ต้องใช้กล้องส่องดูอะไรอย่างเงี้ย
เอออะไรประมาณนั้นเอออยากความเป็นกันเองนั่นคือแต่ความเป็นกันเองนั้นเราก็ต้องมี
ค่ะ
limit เราก็จำกัด space จำจำกัดอะไรบางส่วนไว้นั่นคือ ก็เป็น Special Edition จริงๆ ที่จะเป็น
ค่ะ ก็จะต้องได้
สองร้อยห้าสิบ คนเท่านั้น
ค่ะ สองร้อยห้าสิบ
ฮะ
ท่านนี้รับรองว่าได้รับความประทับใจนะคะ ถ้าเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ
อ่า
Bodyslam นะคะ
<laughs> แน่นอนฮะ
ค่ะ การจะจองบัตรแล้วก็ติดต่อซื้อตั๋วในครั้งนี้
Ticketmaster ครับ
อย่างเดียว
คือ Official คือเป็น
Ticketmaster
Ticketmaster ถามว่าทำไมผมใช้ Ticketmaster จริงๆอ่ะ Ticketmaster เป็นเป็น Original ของการขายตั๋วในอเมริกา ซึ่งเป็นแบบ Full Option ที่สุดในเรื่องการ make payment การ refund return ซึ่งหลายคนก็ถามมาว่าแล้วถ้าเกิด accident หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จะมีปัญหาอะไร Ticketmaster refund return หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อ่ะฮะส่วน
แต่ก่อนกว่าใครเขาจะ accept ว่าเขาจะขายให้ใครเนี่ยเขาต้องดูแล้วว่า
ครับเรามีเครดิตพอแล้ว
อย่างน้อยเก้าสิบ ถึงเก้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ไม่มีปัญหาอะไรแน่นอน
ใช่ครับอ่าไม่มีปัญหาฮะใช่ครับ
ตอนนี้วีซ่าเป็นยังไงคะ ผ่านเรียบร้อย
เรียบร้อยหมดแล้วฮะทุกคนตอนนี้ตูนอยู่อังกฤษพักผ่อนกับทางเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกันอยู่
ไม่ต้องกลัว
แล้วก็บินตรงจากอังกฤษเข้าลอสแอนเจลิสฮะ
ค่ะ
ทีมงานก็อาทิตย์หน้าก็คงได้เจอกันแล้วล่ะ ก็เดินโตเตโตเตกันไปอ่ะฮะ
ค่ะ เราไม่เปิดตัวเป็นเดือนๆนะคะท่านผู้ชมคะ เพราะว่าเดี๋ยวท่านผู้ชมบอก
ฮะ
เอ๊ะ ซื้อบัตรแล้วจองตั๋วแล้ว แล้วจะได้มาจริงจริงไหม วีซ่าจะผ่านไหมนะคะ ตอนนี้อาทิตย์หน้าพุธหน้าแล้วนะคะ ที่ Bodyslam ครบวงจะมาพบกับท่านผู้ชมที่อยู่ในนครลอสแอนเจลิส
ฮะ
ส่วนท่านผู้ชมที่อยู่รอบนอกนะคะ สามารถเดินทางมาได้นะคะ จองตั๋วมาแล้วก็ขับรถมาจองโรงแรมมา ตอนนี้คือแน่นอนไม่ผิดหวังนะคะ แล้วก็อย่างที่คุณกฤษเรียนนะคะว่าผ่านทาง Ticketmaster อย่างเดียวเท่านั้นตอนนี้นะคะ ที่จะเป็นรับประกันในเรื่องของการแสดงครั้งนี้ว่ามีอย่างแน่นอนนะคะ ในวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่
ครับ
The Wiltern นะคะที่อยู่บนถนน
อ่าฮะเดี๋ยวเทิร์น
Wilshire ตัดกับ West เอ่อ Wiltern นะคะ
อ่าฮะ
ก็คือใจกลางในนครลอสแอนเจลิสนี้เอง แล้วก็สถานที่นี้แกรนด์เหมาะสำหรับศิลปินที่เรียกว่าเป็นอันดับหนึ่งของเมืองไทยในตอนนี้นะคะ
ใช่ครับฮะ
ค่ะ โชว์เริ่มกี่โมงคะ
ประตูเปิดสี่ทุ่มฮะ โชว์ก็เริ่ม สิบเอ็ดโมง สามชั่วโมงเต็ม
Non stop เลย
non stop ฮะ
โอ้โห
ก็ฮิวออกซิเจนไปแล้วกัน
<laughs> ไม่
<laughs>
ค่ะ ไม่ทราบว่า เอ๊ะ คนดูหรือว่าศิลปิน ศิลปินกับกำลังดีมากเลย
คือทาง ทางทีมเขาก็พร้อมของเขาอยู่แล้วว่าคือมาต่างประเทศเนี่ยเขาก็อยากจะโชว์เต็ม max ของเขาอะ
ค่ะ
ว่าเออคนคนอยู่นอกประเทศนะก็อยากเห็นอยากเจออะไรที่มันเต็มเต็มผมว่าก็โชคดีกว่าคนที่เมืองไทยนะถ้าเมืองไทยก็แค่หนึ่งชั่วโมงครึ่งเข้าสิบนาทีแต่ของเราสามชั่วโมงเต็ม
ค่ะ
max กับราคาบัตรขนาดนี้ผมว่ามัน
จริงๆ สามชั่วโมงน่าจะสามร้อยนะ
reasonable มาก
<laughs> ชั่วโมงละร้อยนะคะ
ใช่
ก็ ก็ เอ่อ ฝากถึงท่านผู้ชมนะคะ แฟนของ Bodyslam แฟนพันธุ์แท้นะคะ อย่าพลาดในเรื่องของคอนเสิร์ตครั้งนี้ค่ะ ค่ะ ท่านผู้ชมในช่วงนี้ไปพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวในช่วงหน้ามาพูดคุยกันต่อในเรื่องของคอนเสิร์ต Bodyslam ค่ะ
ฮะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ น้องๆ ทุกคนที่อเมริกานะครับ ก็สำหรับ Bodyslam B สิบสี่ นะครับ จะเดินทางไปพบกับทุกคนแน่นอนนะครับ ที่ แอล เอ กับนิวยอร์กนะครับสองเมือง แล้วก็กำหนดวันเรียบร้อยแล้วก็คือ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะครับ เราจะเจอกันที่ แอล เอ ก่อนนะครับ แล้วก็วันที่ สามสิบ เมษายนที่นิวยอร์กนะครับ ยังไงเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ คนไทยที่อยู่ที่นู่นนะครับ ก็ สี่ ปีพวกเรา Bodyslam จะเดินทางไปสักครั้งหนึ่งแล้วก็ครั้งนี้จะเป็นครั้งที่พิเศษกว่าทุกครั้ง เพราะว่าเราจะเฉลิมฉลองฉลองอายุครบ สิบสี่ ขวบของวงดนตรี Bodyslam ด้วยนะครับ ที่ทั้ง แอล เอ แล้วก็นิวยอร์กนะครับ ก็เราจะขนเพลงซึ่งทุกๆคนน่าจะอยากได้ยินทั้ง หก อัลบั้มแล้วก็ สิบสี่ ปีของ Bodyslam ให้ทุกคนได้ยินในวันนั้นนะครับ ติดตามรายละเอียดการจองบัตรได้ที่ bodyslam band dot com แล้วเจอกันครับคนไทยทุกคนครับ
ข่าวดี ท่านสามารถรับชมรายการของ เน็ต ที วี ได้ทุกที่ทุกเวลาไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหน เพียงท่านเข้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เน็ต ที วี ดอท คอม ผ่านทางโทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต หรือคอมพิวเตอร์ที่มีอินเทอร์เน็ต ท่านก็สามารถติดตามข่าวสาร สาระบันเทิงจาก เน็ต ที วี ได้ตลอดเวลา สดส่งตรงจากสถานีตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ดับเบิลยู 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 ดอท เน็ต ที วี ดอท คอม
กะทิ Chef's Choice ผลิตภัณฑ์กะทิสำเร็จรูปบรรจุกระป๋องพร้อมปรุง ผลิตจากเนื้อมะพร้าวสดที่ได้รับการคัดสรรคุณภาพมาอย่างดี ด้วยกรรมวิธีการผลิตที่ทันสมัย ใช้ง่ายให้รสชาติของกะทิสดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถทำอาหารได้หลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นอาหารคาว ผัด ต้มหรือแกงชนิดต่างๆ อีกทั้งยังทำขนมหวานหลากหลายรสชาติ จนทำให้เมนูอาหารง่ายๆ กลายเป็นอาหารระดับภัตตาคารชั้นยอด หอม มัน อร่อย ทุกเมนู ต้องกะทิ Chef's Choice กะทิไทยสำหรับครัวไทย
คอนเสิร์ตครั้งนี้ สี่ ปีมีครั้งหนึ่งที่ทั้งทีมของศิลปินนะคะ ยกทีมมานะคะ เดินทางมาจากประเทศไทยมาให้ท่านผู้ชมได้พบกันตัวเป็นๆถึงในนครลอสแอนเจลิสและที่นิวยอร์กนี้นะคะ ฉะนั้นแฟนๆรายการนี้ไม่ควรที่จะพลาด แล้วก็มีเราก็จะมีโอกาสที่จะใกล้ชิดได้มากกว่าคนที่เป็นแฟนเพลงอยู่ในเมืองไทยอีกนะคะ ฉะนั้นเนี่ยจองวันว่างไว้เลยนะท่านผู้ชมค่ะ วันพุธที่เมษายน วันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะคะ ส่วนในส่วนของนิวยอร์กก็คือสิ้นเดือนวันที่ สามสิบเมษายน
อ่าที่เออร์วินพลาซ่า
เออร์วินพลาซ่าค่ะ
ฮะ
ค่ะ เอ่อ อีกครั้งหนึ่งนะคะท่านผู้ชมค่ะ ถ้าเกิดต้องการในเรื่องของบัตรนะคะ ตอนนี้บัตรมีราคา เจ็ดสิบ เหรียญ แปดสิบ หนึ่งร้อย วี ไอ พี หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ สำหรับบัตร วี ไอ พี ก็คือมีโอกาสที่จะได้เข้าไปใกล้ชิดกับศิลปิน Meet and Greet ในวันคอนเสิร์ตนั้นนะคะ ได้เสื้อยืดหนึ่งตัว แล้วก็เอ่อไม่ ไม่ต้องรอไลน์นะคะไม่ว่าในวันนั้นจะมีเป็นพันคนก็ตามนะคะ
อ่าใช่ครับ
ก็คือได้ตรงเข้าไปก่อน
สองร้อยห้าสิบคนฮะ
ก่อนคน สองร้อยห้าสิบ คนเท่านั้นค่ะ
ใช่ครับ
ที่ เอ่อ บัตรเข้าชมคอนเสิร์ตนี้ค่ะ ผ่านทาง Ticketmaster เชิญท่านผู้ชมเข้าไปที่ Ticket Online นะคะ ticketmaster dot com
Ticketmaster แล้ว แล้วก็ไทย
นะคะ
Body Slam ก็จะขึ้นอ่า The Wiltern หรือไม่ก็ Irving Plaza ก็พิกเอาแล้วกันว่าจะไปดูที่ไหน
ค่ะ ได้ค่ะ แล้วก็ เอ่อ ตอนนี้ที่ว่าบัตรพิเศษ สองร้อยห้าสิบ เนี่ย ขายไปเยอะมากน้อยขนาดไหนแล้ว
ก็พอสมควรฮะ
เหลืออีกไม่เยอะมาก
ไม่เยอะมาก <laughs> ไม่เยอะมากเราก็จำกัดจำนวนฮะสองร้อยห้าสิบคน
ค่ะ แล้วก็ เอ่อ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือประตูเปิดในเวลา สิบ นาฬิกานะคะ คอนเสิร์ตเริ่มในเวลา สิบเอ็ด ห้าทุ่ม สิบเอ็ด นาฬิกานะคะ กลางคืนนะคะ สามชั่วโมง สามชั่วโมงเต็มแบบ non stop นะคะ กับแฟนรายการแฟนเพลงของ Body Slam ที่พลาดไม่ได้นะคะ
Body Slam ฮะ
ส่วนท่านผู้ชมที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ โทรศัพท์ไปที่ แปดหนึ่งแป ด สี่ แปด สี่ หก แปด หก สอง นะคะ อีกครั้งหนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ แปด สี่ หก แปด หก สอง อันนี้เป็นเบอร์ของใครคะคุณกฤษ
อ่าเป็นของทีมงานผมฮะ
ที่คณะผู้จัดทำของที่นี่นะ
อ่า ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็แน่นอนว่าศิลปินดังขนาดนี้ สถานที่ใหญ่ขนาดนี้ ใช้เงินมหาศาล
อือฮึ
สปอนเซอร์ใหญ่ใครบ้างคะคุณกฤษคะ
อ่าเรามีช้างเบียร์เข้ามาเป็น major sponsor
ค่ะ เบียร์ช้าง
ในเบียร์ช้างครับ แล้วก็ตามนี้ฮะ
ค่ะ
พี อาร์ บี Travel
ทัวร์นะคะ
ใช่ อ่า The Noor จี
แล้วก็
เอ็มเอ็ม
ค่ะ
Sake Bar อ่าฮะ
ค่ะ ก็หลายคนด้วยกันนะคะที่เข้ามาช่วยเหลือตรงนี้
ใช่ครับ
แต่ว่าก็เบียร์ช้างเป็นสปอนเซอร์ใหญ่ในการที่จะ
อ่าก็เป็น Major Sponsor ฮะ
support ค่ะ แน่นอนวันนั้นต้องมีเบียร์ช้าง อันนี้เข้าไปในที่นี่
อ่าใช่ค่ะ
need ไอ ดี ไหม
อ่าใช่ลืมบอกไปเลยจริงๆอ่ะโชว์ครั้งนี้เป็น
ต้อง ต้องเช็คไอ ดี ก่อนเข้าไหมคะ
all age
ค่ะ
ใช่ครับเป็น all age ซึ่งอายุห้าขวบขึ้นบนดูได้เลย
อ๋อ ไม่ต้องดู ไม่ต้องมีการเช็ค ไอ ดี เลย
ใช่อ่าเอา ไอ ดี ไปฮะ ไอดี
ค่ะ
ก็จะดูว่าอืมดื่มได้หรือเปล่าเพราะเป็น full bar
เช็คตอนซื้อ
อ่าใช่ครับเช็คตอนเข้าไป all age อะโชว์ครั้งนี้จะเป็น
อือฮึ
all age ห้าขวบขึ้น
จูงลูกจูงหลานไปได้เลยนะคะ
ห้าขวบขึ้นบนดูได้หมดครับเพราะเป็นฮอลล์คอนเสิร์ตจริงๆดื่มไม่ได้
ค่ะ แต่ว่าเด็กเล็กก็เอาไว้บ้านดีกว่านะ ถ้าต่ำกว่าห้าขวบเดี๋ยวร้อง ร้องแข่งกับคุณตูนนะ
ห้าห้าห้าขวบ up
ค่ะก็คือต่ำกว่าห้าขวบนี่ไม่ควรจะเข้าไปเดี๋ยว
ห้าขวบ up อ่าสถานที่เสียงดัง
ค่ะ
เสียงดังอือฮึ
อาจจะเป็นคุณตูนเขากลัว ศิลปินเขากลัวไปร้องแข่งกับเขาหรือเปล่า
<laughs> คงไม่หรอก
<laughs> ค่ะ
อ่าฮะ
ฉะนั้น เอ่อ ไม่ต้องห่วงนะท่านผู้ชมที่มีลูกสักห้าขวบขึ้นไปนะคะ
ครับ
ว่าเอ๊ะเราอยากจะไปดู
ครับ
Body Slam คราวนี้ใครจะดูลูกนะคะ เอาไปด้วย
เอาไปด้วยได้ฮะ
นะคะ เอาไปด้วยแต่ว่าเสียบัตร
Entertainment Family
<laughs> แต่ว่าซื้อบัตรด้วยนะคะ
อ่า ใช่ค่ะ
ก็เป็นการปลูกฝังเด็กดีอย่างได้อย่างหนึ่งนะคะ ในการที่
ก็อยู่กับพ่อแม่ก็ได้เห็นว่าลูกเป็นยังไงดีกว่าลูกแอบไปเที่ยวเฮฮากับเพื่อนฝูงนี่พ่อแม่ก็ได้เห็นพฤติกรรมผมว่าก็ดูดีนะ
ค่ะ ฉะนั้น สาม ชั่วโมงเต็มนะคะกับบท
<laughs> ใช่ค่ะ
เอ่อ ผลงานของ Body Slam ที่เตรียมเอามาให้จุใจเต็มที่เลยนะคะกับแฟนๆรายการ
รับประกันครั้งนี้ก็คือจะเป็นประวัติศาสตร์ของ Bodyslam ที่เล่นในอเมริกา
ค่ะ ก็
ทั้งด้วย production อะไรหลายๆอย่างซึ่งเราการันตีว่าต้อง perfect ฮะ
ค่ะ อันนี้ก็ต้องขอบคุณ เอ่อ Arch Angel Entertainment นะคะ ที่นำเอาผลงานของศิลปินที่มีชื่อเสียง แล้วก็เป็นที่ชื่นชอบนะคะ ไม่ว่าเราจะอยู่ต่างประเทศก็ตามนะคะ ถ้าเรามีองค์กรหรือว่ากลุ่มคนหรือว่าบริษัทที่เป็นตัวกลาง สามารถที่จะนำเอาศิลปินที่เราชื่นชอบเดินทางมาให้เราเลย เราไม่ต้องเดินทางไปเนี่ย
อือฮึ
ถือว่าเป็น
แชร์กัน
ค่ะ ไม่ได้เก็บไว้คนเดียว ค่ะ วันนี้ในช่วงท้ายของรายการนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ คุณกฤษอยากจะฝากอะไรถึงแฟน Bodyslam บ้างคะ
ก็มาให้ถึงที่แล้วก็มาดูกันมาสนุกด้วยกันมาสร้างประวัติศาสตร์ด้วยกันมาเป็น Make History ของ Bodyslam ในต่างประเทศนะฮะก็พูดได้เท่านี้แล้วว่าโชว์นี้คือทางทีมเขาก็เต็มที่ทางเราก็เต็มที่คนดูก็คิดว่าน่าจะเต็มที่กับโชว์โชว์นี้ฮะ
ค่ะ คราวนี้คนจัดหมดหน้าที่ในการเตรียมคอนเสิร์ต ตอนนี้เป็นหน้าที่ของแฟนของ Bodyslam แล้วนะคะ เตรียมตัวที่จะไปชมคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะคะ
อ่าฮะ
ก็คือพลาดไม่ได้ค่ะ
ใช่ครับ ฮะ
ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณกฤษนะคะ คุณกฤตานนท์ชุมขุนนะคะ จาก Arch Angel Entertainment นะคะ
ฮะ
ที่มาร่วมในรายการ
ฮะ
แล้วก็นำเอาข้อมูลดีๆ แล้วก็จัดให้มีศิลปินดีๆ มาพบกับแฟนรายการ แฟนๆของ Bodyslam ในต่างประเทศนี้ ในอเมริกานี้นะคะ
ฮะ
ก็ต้องขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ ท่านผู้ชมคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับแฟนรายการ แฟน แล้วก็เป็นแฟนของ Bodyslam นะคะ ที่จะมีคอนเสิร์ตครั้งนี้ของ Bodyslam ในส่วนของประเทศอเมริกานะคะ ก็คืออีกครั้งหนึ่งนะคะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ที่ Wiltern นะคะ ที่ในใจกลางนครลอสแอนเจลิสนี้ และในส่วนของท่านผู้ชมที่อยู่ในนิวยอร์กและเมืองใกล้เคียงทางนิวยอร์กนะคะ รอติดตามชมวันที่ สามสิบ เมษายนนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เราพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าในเรื่องราวดีๆ สิ่งที่น่าสนใจที่จะเกิดขึ้นในชุมชนของคนไทยเรานี้ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
Just breathe. Another day. Just believe. Another day. Just breathe.